ดีครับผมช่องบ่าวโพนทองโคเรศวันนี้มาดูสิมเก่าโบราณของบ้านตากตากแดด ตากแดดบ่หลวงพ่อ
ครับบ้านตากแดดตำบลหัวโทน
บ้านตากแดด บ้านหัวบ้านตำบลหัวโนน
หัวโทนหัวโทน
หัวโทนนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ได้หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังแล้วเดี๋ยวกลับกล้อง
ตำบลหัวโทน
คนทุกท่านนี่พ่ออันนี้เขาเรียกอย่างนี่
ไอ้ในศาลของหลวงปู่ละค่ำเจ้าอาวาสองค์ที่เพิ่นพาก่อตั้งเอาย้ายวัดมาอยู่นี่
หลวงพ่อ นี่บ่เขาเรียกอย่างครับ
เออ ไอ้ฐานที่มันก็มาตักบาตรตักหยังเขามามาไหว้มาหยังกราบมาไหว้ใช้พวกขนมข้าวต้มที่มาทำบุญเวลาตักบาตรน่ะ
อาวาสองค์ใดสร้างครับ
องค์แรกเลย องค์ที่ว่า
ปีประมาณประมาณจักปีครับ
มันก็ผมก็มันก็ในตำนานบอกร้อยกว่าปี
อ๋อร้อยกว่าปีแล้วนี่ครับ
สถูปที่ให้ใจใส่บูชา
ครับแล้วนี่ครับนี่อย่างเขาเรียกอย่างนี้อันนี้เป็นสถูปอย่างเพิ่น
สถูปบัวนี่แหละบรรจุอัดเอียงเพิ่นของเพิ่นตั้งแต่สมัยเพิ่นที่ผู้ก่อตั้งวัดหลวงปู่ละค่ำชื่อจริงชื่อว่าเขาที่เขาเอิ่นชื่อว่าค่ำแต่สถานีเขาเอิ่นหลวงปู่ย่าค่ำ
ลุงเออแม่ครับสมัยว่าเรื่องยักษ์คำ
ย่าค่ำเพราะว่าอันอันนี้มันเป็นตำแหน่งสมัยโบราณ
เออ ครับประมาณจักปีครับหลวงพ่อเนี่ย
ก็ร้อยกว่าปีขึ้นไป
มันจะลอยขึ้นเนี่ย
ร้อยขึ้น
โอ้แต่ว่าบูว่าบรรจุนี่นี่
อัฐิเพิ่น
เป็นอาทิของเพิ่น
เอออันนี้เป็นพวกไร่รอบมือซื้อ
โอ้แล้วสิมเก้าตัวนี้เขา
อันของเดิมเลยสมัยตั้งแต่
ของเดิมๆเป็นบ่
อันนี้ไอ้กรมศิลป์เขาขึ้นเป็นโบราณสถานแล้ว
วันทันแล้ว
สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
สองพันสองพันร้อยสี่สิบเอ็ดโอ้มันก็หลายปีแล้วเนาะพอเนาะอ๋อแล้วอันนี้ล่ะพออันนี้อย่างนี้ไอ้เขาเรียกอย่างดูข้างหน้าผมเนี่ย
อันนี้ก็ส่วนที่ไล่ล้อมเหมือนในสมัยก่อนเขาให้ขึ้นจังซี่แหละมันมีสถูปมีหยัง
อ๋อ
ไล่ล้อมไว้
อืมอันนี้มันจะเป็นอิฐเก่าเนาะ
ของของเก่านี่เลยของเดิมเลยเดิมๆเลยพวกมึง
อ๋อนี่ของเดิม
อืมนั่น
ของ ของบึงกับแมนมันบ่
นั่นนี่นี่ของตรงตรงใหญ่มากเมื่อนี้ก็คือมันนี่นี่นี่เดิมๆมันไอ้นี่ของแท้
อ้าว โอ้นี่หลวงพ่อท่านบอกนี่ของเดิมนะทุกคนทุกท่าน
อืม นี่
ท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยหลวงพ่อท่านเอาหลวงพ่อมาแนะนำพ่อท่านก็ยากนะ เนี่ยไอ้
อันแดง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 นี่เข้ามาบูรณะขึ้น
คือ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  คือหักครับหมายถึงว่าคือหัก
มันไปตามอายุเป็นไปตามอายุมัน
ตามอายุ อ๋อ
อายุไขเพียงเข้ากับบูรณะแกว่ายอดมันมันเหลือแล้วมัน
ครับ
มันหักลงไป
โอ้
อันนี้เดิมๆนี่ฐานมันสิเมื่อถึงประมาณอยู่แค่นี้
ครับ ปกติมันสูงสูงเท่าไหร่ครับ
อันนั้นอาตมาก็บ่เห็นเกิดมากก็เห็นจังสี่เลย
โอ้แสดงว่าไอ้พวกพวกพอมามาเห็นเห็นแต่เซฟทำนี่แค่นี้
เห็นได้เห็นได้ซ้ำนี่
อ๋อเหลือแค่นี้แล้ว
เห็นแค่นี้แล้ว
โอ้
เกิดมาก็บ่เห็นแล้วมันก็เห็นได้ซ้ำนี่
ครับ
อันนี้คือยังมันยังสมบูรณ์อยู่ยังเต็มรูปแบบมันอาจจะคล้ายๆอย่างที่ก็ได้ยอดปลายๆเพิ่นก็อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
เอ่ออาจจะเป็นซุ้งคล้ายๆไอ้
เออส่งส่งแบบนี้มาแล้วส่วนปลายมัน
อ่าซุ้งคล้ายๆของไอ้พระธาตุพนมแหมส่วนมากไทยอีสานให้เป็นสั้นเด้เห็น
อ่าอ่า เออเออสันนิษฐานเนี่ยมัน
เออ
แต่มันจากนี่ฐานเดิมขึ้นไปฮอด
ครับ
ฮอดอีแดงนี่ของเป็นของเก่าเลยของฐานมันจะถึงลงมานี่ของเก่าห้มด
โอ ครับ
อืม
เอาหลวงพ่อช่วยแนะนำจิตตัวนี้ล่ะนี่นี่
เออนี่ซิม
ครับ
เขากรมศิลป์มาเฮ็ดขึ้น
อย่าไปอ่านหลายเลยครับมันจะติดลิขสิทธิ์เขา
บ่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 อันนี้ของไทยของไทยบ้าน
เอาเอาครับเอาครับ บ่
ของไทยบ้านเฮ็ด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 แจกในงานกฐินไว้เป็นคู่มือ
อ๋ออ๋อคู่มือครับ
คู่มือเวลาคนที่มาเมืองเขาที่
ครับ
แนะนำตามเอกสารมันเขาเจ้าคนมา
อ๋อ อ๋อ ครับนี่หน้ากระจังนี่เขาเรียกกระจังหยังพ่อนี่ อันนี้เขาแกะไอ้ตัวนี้
แกะไม่ไม่ไม่ทั้งนั้น
ไม่หยังนี่พ่อ พ่อ
ไม่ม่วงสมัยโบราณครับ แต่มาบ่
คุณ โอ้ผม ผมว่ามันสิเป็นไม้ไม้แข็งเยอะเนาะ
ไม่เนื้อแข็งนี่มันก็เสามันอยู่ของเดิมๆเลย
อืม โอ้ ไอ้สิมตากแดดตากแดดบ่
บ้านตากแดด
บ้านตากแดดสิมบ้านตากแดด
วัดไตรภูมิ
วัดไตรภูมิ โอ้ โอ้ ทุกคนทุกท่านใบตาลตกเกือบ <laughs> ไม่ใช่ใบตาลแล้ว ตาลนี่ หลวงพ่อท่านเปิดให้ดูข้างในนั้น ครับ โอ้นี่ทุกคน ชมข้างในนะทีนี้ โอ้ภาพที่ยังเหลืออยู่นะนี่ ทุกท่านนี่ นี่เห็นไหม นี่แกท่านมาดูนี่หน้าต่างก็เป็นหน้าต่างโบราณนะเป็นต่างแบบ
ใช้ไม้สลักเอาคือสมัย
ใช้ไม้สักแกะสลักเอานะ โอ้ต้องอนุรักษ์ไว้แล้วเดี๋ยวไทยจริงๆเนาะ นี่
ต้องมีไฟส่องต้องมีท่าเลย
นี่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  นี่ อันนี้เป็นภาพภาพเก่าโบราณเลย
ว่า เขาเอิ้น แต้มรูปแต้มรูปแต้มฝาผนัง
รูปแต้ม
รูปแต้มมันเป็นภาพวาดรูปแต้ม
มัน
สมัยสมัยเก่าๆเอิ้นมาจากรูปแต้ม
อ๋อเขาเรียกว่ารูปแต้มนะไม่ใช่รูปวาดนะ
รูปแต้ม
โบโบราณโบราณสมัยโบราณเขาเรียกว่ารูปรูปแต้ม
รูปแต้มรูปแต้ม
อืม รูปแต้มที่หลวงพ่อท่านบอก นี่จะเกี่ยวกับพุทธประวัตินะ
อืมงานที่เป็นพุทธประวัติ
น่าจะไอ้ที่ว่าคือยังไอ้พระเวสสันดรแบสั้นนะ
เออแต่บ่แม่นมันสิเป็นพุทธประวัติอีหยังก็อย่างนึงแหละมัน
พุทธประวัตินะทุกคนทุกท่านเลย
อันนี้อันนี้คือห้องบูรณะไหมมันมันมันสิสุดมันแตกร้าวมันก็เห็นมีภาพ้
นี่ โอ
บูรณะไหม บูรณะไหมคือ
อืม
นี่บางเป็นบางส่วนเป็นบางส่วนคือครับส่วนใดมันสิซึกสิหยังไปเฮาก็พยายามนี่ไว้ที่เก็บไว้ส่วนที่เก็บไว้ได้คือประมาณนี้
ครับ นี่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 เป็นของเก่าใช่ไหมนี่
อืม
เอ้ยมันมันเป็นปูนแตกตัวนี่
ปูนมันแตกกันนี่มันมันกระเทาะออกอันนี้นี่มันหลุดออกไปเลย
อืม
เดิมๆนี่ในขอบเดิมมันจะเป็นอย่างนี้
อืมแต่มันยังเห็นรูปอยู่เนาะ
อืมยังรูปคือมันมันมันบดหนีไปเฮาพยายามเก็บไว้
โอ้รูปนี่ ที่ที่ที่เก็บไว้นี่ นี่ ดูทุกคนทุกท่านของโบราณของเก่าอะไรนี่ นี่นี่คือกันหมดหลวงพ่อ
แม่น แม่นหมดบุญภาพบุญมัน
อืม มันเป็นเป็นเป็น เป็นปูนปูนอีหยังมันปูนนี่นี่จะเป็นไอ้เปลือกหอย
บ่แม่นปูนเป็นดินดินดินคือสมัยดิน
ดินผสมปูนนะ
ดินผสมสมัยแต่ก่อนที่เขาเจ้า
เปลือกหอยอย่างเงี้ยสั่นไหม
เออเออเออพวกนั้นน่ะเขาเจ้ามาเฮ็ดเอา
เออ ผมคิดว่าคิดคิดว่าจะเป็นดินพวกเปลือกหอยนะเผาเปลือกหอยแล้วตำตำมันผสม
เออ อืม ตามตามโบราณแบบโบราณนะ
แบบโบราณน่ะเนาะ
อืมตามกรรมวิธีของคนเฒ่าคนแก่ที่เขาเจ้าเฮ็ด
แม่น โอ้ พ่อท่านเล่าให้ฟังพุทธประวัตินี่และภาพนี่คือว่ามีหลวงพ่อเสียไปใส่นี่
อืม
ตรงนี้มันเสียไปใส่รูป
มันเฮามันมันมันซึกมันซึกเฮานี่ไป
อ๋อก็เลยทำใหม่ เห็นไหมทุกคนทุกท่านนะดูดูความอลังการและความสวย
เก้าสิบเอ็ด
ตั้งแต่สร้างปีปีพศไหนเนี่ยประมาณยุคนี้ยุคยุคพศไหนหลวงพ่อ
เออหลักตามหลักฐานการแต่งตั้งคือพระครูอาจารย์คำนี้แต่งตั้งหาพุทธภาพสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด
โอ้
เพิ่นได้แต่งเพิ่นอันนี้บ่แม่นวัดเด้เออเพิ่นจะแต่งตั้งเป็น เป็นมีเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าหยังก็ได้ อิหยังก็ได้ตั้งเป็นวัดไหมตั้งเขามีใบหยังก็ ใบ
ใบจีก็อะของท่านบ่
บอกมันใบฎีกาเขาเอิ้นใบหยังหื้อสีมาสีมาอิหยังเนาะ ได้ บอกบอกได้อิหยังก็ที่แต่งตั้งเป็นวัดได้ไหมได้เอิ้นอิหยังของ
บ่แม่นอืม
อืมผมก็ลืมแล้วล่ะ
โอ้ยผมก็แล้วเรียแล้วอืม นี่
ประมาณปีนั้นล่ะฮะสองพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดประมาณนั้นล่ะ
สามพันสองร้อย
สี่สิบเอ็ด
สามพันสองร้อยสี่ป้ามันก็ถึงเกือบสามร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย
นับมาจากบัดนี้ ร้อยเก้าสิบเจ็ดปี
เออร้อยเก้าสิบเจ็ดปีโอ้ยเกือบสองร้อยปี
เกือบสองร้อยปี
นี่โบสถ์นี่เกือบสองร้อยปีทุกคนทุกท่าน
มันมีมันมีหมดแหละแต่มันมีแต่ภาพมันนี่
อืม เนี่ย ดูหน้าต่างหน้าต่างนี่เป็นกรไม้นะเนาะพอเนาะ อืม ทุกท่านดู
สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดนี่พระครูเพิ่นนี่มรณภาพ
อืม อืมเดี๋ยวค่อยดูไอ้ผนังข้างบนอืม
พระครูญาคำ
พาลงข้างล่างก่อนทุกคนท่านอ้อมๆดู
งานเป็นของเก่าแต่ว่าเขาไอ้ฐานฐานนี่เฮ็ดไว้แบบมันยังไม่สุด
อันนี้เขาเรียกอะไรนี่หลวงพ่อเนี่ย สถูปตัวเนี้ย
ผมยังก็เอิ้นคือว่าเจดีย์วัดที่เขาเฮ็ดสมัยเขาสิเฮ็ดขึ้น หลวงตาเป็นงานเฉลิมฉลองหยังกับสิมแบบต่างๆนะครับเป็นพร้อมพร้อมกัน
โอ้นี่นะ ที่เก่าของโบราณเลยนะนี่ นี่ ทุกท่าน นี่ดูข้างบนเห็นไหม อ่ะเห็นไหมทุกคนกันเอา ก็ละเอียดก็ได้นะเอาเท่านี้นะพ่อแม่พี่น้องคนทุกคนขอฝากติดตามช่องบ่าวคนทอคนเรียนแล้วนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนขอกราบสวัสดีครับผม